ค่ะแน่นอนว่าในสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงหันมาล้างมือกันบ่อยขึ้น ตามคำแนะนำของหน่วยงานทางสุขภาพทั่วโลกค่ะ แนะนำเป็นเสียงเดียวกันในเรื่องของการล้างมือนะคะ โดยวิธีล้างมือที่ดีที่สุดนะคะ อันที่จริงแล้วก็คือการล้างมือด้วยสบู่กับน้ำสะอาดนะคะ ส่วนมากเขาจะออกมาแนะนำว่าควรล้างมืออย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบ วินาทีขึ้นไป จะเห็นได้ว่า ยี่สิบ วินาทีเนี่ยนานเหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าล้างมือวันละหลายรอบเนี่ยค่ะ ล้างกันจนมือแห้งแทบจะถลอกปอกเปิกกันไปเลยค่ะ เนื่องจากถ้ามือแห้งจากการล้างมือบ่อยๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้างโดยใช้สบู่ หรือว่าล้างโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ตามทำให้แห้งได้ทั้งคู่นะคะ พอมือแห้งเนี่ยโอกาสที่ผิวจะระคายเคืองง่ายขึ้น แล้วก็เป็นผิวหนังอักเสบได้ง่ายขึ้นก็มีมากค่ะ แต่ว่าวิธีการป้องกันที่ดีก็คือควรจะมีมอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงผิวที่มือเนี่ยค่ะ ติดกระเป๋าไว้ค่ะ ทุกครั้งที่ล้างมือไม่ว่าจะเป็นด้วยสบู่กับน้ำสะอาด หรือว่าโดยการใช้เจลแอลกอฮอล์ค่ะ ก็ควรจะบีบแฮนด์ครีมหรือว่าครีมทามือเนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วนิ้วมือแล้วก็ฝ่ามือรวมถึงหลังมือค่ะ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น โดยเทคนิคการเลือกใช้แฮนด์ครีมเนี่ยนะคะ ควรจะเลือกใช้แบบที่เข้มข้นหน่อย คือแบบที่มีเนื้อเป็นครีมก็จะเหมาะกว่า ซึ่งครีมแบบที่มีเนื้อเป็นครีมเนี่ยค่ะ มักจะมาในรูปของหลอด หรือว่ากระปุกนะคะ แต่ถ้ามาในรูปของขวดแบบปั๊มเนี่ยค่ะ มักจะเป็นเนื้อโลชั่นค่ะ อาจจะบางเบาไปสักนิดนึงสำหรับช่วงนี้ค่ะ ที่สำคัญมากก็คือ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสบู่ล้างมือครีมทามือที่มีน้ำหอมเยอะๆผสมสีนะคะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้มากขึ้นไปอีก แต่ถ้าใช้แฮนด์ครีมระหว่างวันแล้วยังรู้สึกว่ามือแห้งมากนะคะ ก่อนนอนเนี่ยแนะนำให้ใช้ครีมหนักๆ อาจจะเป็นกลุ่มพวกปิโตรเลียมเจลลี่หรือว่าขี้ผึ้งเนี่ยนะคะ ทามือซ้ำ แล้วก็ใส่ถุงมือผ้าทับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตื่นเช้ามาผิวก็จะชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วตามที่หมอแนะนำมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมือยังแห้งลอกอย่างต่อเนื่องเลย แนะนำว่าควรปรึกษาคุณหมอโรคผิวหนังแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากอาการมือแห้งอันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือแห้งจากการล้างมือธรรมดาและอาจจะเกิดจากเป็นโรคผิวหนังบางชนิดนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้ยารักษาก็เป็นได้ค่ะ